หน้าที่นั่นสำคัญที่สุด
ครับ สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ช่องใหม่
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า
มื้อนี้สิลองพากินข้าวผัดเด้อค่ะจาน
ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด และเปิดเผยความจริงทั้งหมด
จานยักษ์จักหน่อยพอประมาณ
พวกเธอเข้าใจฉันหรือยัง
ลองเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บบ่แซ่บเด้อข้าวผัดไข่เด้อ
หลังกลับมาจากบ้านของดีปู
ฮาชิบ่ทันมาเด้อบ่ทันได้ถ่ายหมาเด้อบ่ทันได้ถ่ายหมา
ฉันนึกคำถามเยอะแยะไปหมด จนฉันก็เริ่มสับสนเหมือนกัน
สิมีหมาอยู่เด้สิถ่ายอยู่เด้
แต่ฉันจะหาเจ้าราชบุตรตัวจริง
ลองเบิ่งซะก่อนช่องนี้ลองเบิ่งเลยนะค่ะ
ว่าเป็นใครกัน และจะมอบสิทธิ์ในการปกครองสุรากา
มักก็ไลก์ถูกใจก็แชร์ Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อ
ให้เจ้าราชบุตรตัวจริง
เบิ่งกินข้าวผัดกันก่อนน้ำพริกเด้อค่ะเพราะว่ามันถ้วยใหญ่โพดมันเลยมองบ่เห็นเนาะ
และตอนนี้ ฉันตัดสินใจ
ถ้วยสีเขียวๆน่ะน้ำพริกปลาเด้อค่ะ
แยกทางกับราธาน
ว่าน้ำพริกอั่น อั่นบักน้ำปลาอืมแซ่บค่ะแซ่บนี่ก็บักพริกแก้เลี่ยนพริกนำบักนาวบีบบักนาวใส่จักหน่อยใส่พริกน้ำปลาจักหน่อย
ฉันเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
แซ่บขนาดเลย
ฉันจะย้ายไปอยู่ที่โรงแรมเกษามหา
กินข้าวบ่ายใส่หลายก็สิเผ็ดเจ้าของอีก <coughs> นี่ล่ะค่ะ
ติยาเธอไม่ต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนหรอก
อืม มุมมืดไปบ่
ฉันเชื่อเธอและความซื่อสัตย์ของเธอ
มันมืดไปเนาะแสงสว่างบ่ค่อย
ยิ่งกว่าเอง ฉันมั่นใจว่าเธอแยกแยะถูกฉันรู้ว่าเธอสามารถที่จะ
พอ อืมเว้ยมุมสว่างเลย
แยกแยะ
เมื่อกี้มันมืดไปแล้วค่ะของทานโพด
ระหว่างหน้าที่กับความรักได้
เมื่อสิบสองปีก่อนคุณอามอบหน้าที่ให้ฉัน
ขออภัย ว่าแซ่บอยู่ค่ะพริกน้ำปลากินบักพริกกับนำยังแซ่บเลย
ฉันทำตามหน้าที่และตามสัญญา ที่ฉันให้ไว้ โดยที่ฉันจะไม่เข้าข้างใคร เพื่อความเป็นธรรม
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บมากินข้าวนำกันบ่ทันได้มีคลิปตำบักหุ่งคันมีก็สิตำให้เบิ่งอยู่ค่ะ
ดิยาทำไมถึงทำแบบนี้กับฉัน
ไปหาซื้อ ของก่อน
ขอร้องอย่าไปเลยนะ เธอสัญญากับฉันแล้วนี่ว่าว่าเธอรักฉันและจะไม่ทิ้งฉันไปไหนอะ
ซื้อบักหุ่งมาตำก่อน มาฝานให้เบิ่ง ช่องใหม่เด้อค่ะ ช่องอีฟ พีระดาเด้อค่ะ YouTube Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อฝากเป็นกำลังใจแรงใจให้เด้อค่ะ
วันนี้หน้าที่และคำสัญญาของฉันสำคัญมากกว่าเธอ ฉันจะไม่ถอยราธาน
มื้อนี้มีข้าวผัดไข่
ไม่ว่าเธอเป็นใคร
มีน้ำส้ม มีโดนัท มีพริกน้ำปลาแซ่บๆค่ะแซ่บๆมากินข้าวนำกันบ่มีบักแตงเนาะเนาะเบิ่งเป็นล้นๆจักหน่อย อืม อ๋อลืมไปเบิ่งทีวีนำเผื่อมีเสียงทีวีเข้ามานำเนาะค่ะต้องขออภัยนำเนาะ <chuckles> อ๋อแซ่บๆค่ะ
เธอก็ไม่เชื่อฉันใช่ไหม เธอก็คิดว่า ฉันคือดีโฟ
ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะบ่รู้สิหมดบ่หมด
ลีย่า
<chuckles>
ลีย่า ลีย่าเธอก็ไม่เชื่อฉันใช่ไหม
ตอนนี้เจ้าตัวปลอมคงจะคิดว่า ฉันแยกทางกับเธอแล้ว
อ๋อแฮ่งอ้วนแฮ่งกินให้มันอ้วนว่าซั้นเนาะ
เจ้าตัวปลอมรู้เรื่องราวของเธอแทบจะทุกซอกทุกมุม
แฮ่งอ้วนเข้าไปใหญ่แล้ว
เขาสามารถเดินเกมที่ฉลาดเกินกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มาก
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นพวกเราต้องตื่นตัว
ว่าสิออกกำลังกายก็บ่ได้ออก
เราต้องวางแผนทุกขั้นตอน
จักสิออกจั่งใด
ด้วยความรอบคอบที่สุด เพื่อที่
จักสิเริ่มแบบใดคลิปออกกำลังกาย
ถึงแม้ว่าครอบครัวของฉันจะสงสัยฉัน หรือแผนร้ายเจ้าหมอนั่นฉันก็ไม่แคร์ทั้งนั้นดีย่าเธอก็รู้นี่ว่าอะไรทำให้ฉันเจ็บปวดมากที่สุด นั่นคือเธอบอกฉันว่า เธอจะไม่เชื่อใจฉันอีกแล้ว
แซ่บค่ะแซ่บ ใส่พริกน้ำปลาจักหน่อยกัดบักพริกจักหน่อย
ดีย่าฉันรู้ดีว่า
เข้ากันดีแท้แท้
เราเล่นละครกันอยู่
ได้รสชาติดีทีเดียว
ถึงจะเป็นละคร แต่ฉันก็ทนไม่ได้จริงๆ
ข้าวผัดไข่อะค่ะ
ฉันขอให้สัญญาว่า ฉันจะไม่มีวัน ที่จะไม่เชื่อใจเธอประธาน คนที่ยืนต่อหน้าฉันก็คือเจ้าราชบุตรตัวจริง ฉันสัญญากับเธอ
สิเบื่อเนาะ
กับคุณอามาน
อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะมาติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ
และตัวฉันเองด้วย ฉันจะคืนสิทธิ์ให้กับ
เอาส่ำนี้พอส่ำนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวสิกินหลังไมค์เอาเด้อค่ะ
เจ้าราชบุตรตัวจริง ถึงแม้ว่าฉันจะต้องตายก็จะต้องทำให้ได้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินข้าวผัดนะครับสิมาโชว์กินข้าวผัดนี่พริกน้ำปลานะครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งมาลอง มาลองเบิ่งวิธีการกินของช่องนี้นะครับ เป็นจั่งใด สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินข้าวผัดนะครับสิมาโชว์กินข้าวผัดนี่พริกน้ำปลานะครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งมาลอง มาลองเบิ่งวิธีการกินของช่องนี้นะครับ เป็นจั่งใด
และข้าเห็นว่าพวกเราทั้งหมดนี้
สวัสดีครับ
ควรที่จะนำ
สวัสดีอีกมื้อ
ไปให้กับอาอูด้วย
มื้อนี้สิมาสอน มาบอกวิธีเข้าช่องนะครับ
ไม่ท่านฤาษี พวกเราจะไม่ผิดอะไรกับชาวเทพทั้งนั้นล่ะ
ง่ายๆช่องใหม่ง่ายๆ ลองเข้าไปเบิ่งกันเด้อครับ ลองเข้าไปเบิ่งกันเด้อค่ะ
เพราะว่ามันเกินกว่าที่จะมาอธิบายอะไรกันแล้ว
พิมพ์แค่ชื่อ พิมพ์แค่ชื่อเด้อค่ะ เปิดแรกก็เปิด YouTube
ควรจะถูกปล่อยให้เผชิญ
พิมพ์แค่ชื่อ
ผลที่มันจะตามมาภายหลัง เพราะไม่ว่าท่านจะพยายามมากแค่ไหน ที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจ เขาก็จะไม่หยุด ถ้ามีหลุมอยู่ระหว่างทาง เขาจะไม่เข้าใจจนกว่า เขาจะตกลงไปในหลุมนั้นแล้ว
พิมพ์แค่ชื่ออีฟพีระดาเด้อค่ะ กด Enter
และเขาจะตระหนักถึงความผิดพลาด
จะพ้อช่องเลยเด้อค่ะ
เมื่อเขาได้เผชิญกับปัญหา
มีคลิปหลากหลายให้เบิ่ง
ที่เกิดจากความผิดนั้น
ฝากช่องใหม่เด้อค่ะ
ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมาพูดอะไรกับนินทราเทพ
ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ
เขาได้ตัดสินใจลงไปแล้ว
สิพยายามเฮ็ดคลิปให้มัน
ให้เขาได้เผชิญกับ
น่า